หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปพบกับคนธรรมดาที่สามารถพาตัวเองไปสู่ความร่ำรวยได้ ด้วยความรู้และการวางแผนทางการเงิน ติดตามไปกับเราเพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับคุณค่ะ
ตอนนั้นนะครับใช้ระยะเวลาแค่2เดือนโดยประมาณนะโดนเข้าไปเกือบ40กว่าแอปนิดๆมูลหนี้ 178,000 บาท
แอปเงินกู้ออนไลน์เป็นภัยใกล้ตัว นอกจากดอกเบี้ยสูงมหาโหดแล้ว ยังเสี่ยงต่อการถูกล้วงข้อมูลสำคัญในโทรศัพท์ เหมือนกับคุณพัชรพลครามเขียว ที่กู้เงินจากหลักพัน แต่กลับต้องกลายเป็นหนี้หลักแสนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไก่ดำคะ
สวัสดีครับ
คุณไก่ดำปัจจุบันอายุ 46 ปีแล้วนะคะ มีอาชีพอิสระทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระนะครับเป็นเอ็กซ์ต้านะครับเล่นคิวบูคิวแอคชั่นแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ครับ
ทราบว่าจากวิกฤตโควิด -19 นี่คุณไก่ดำก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามีมาตรการล็อกดาวน์ขึ้นมาทำให้ไม่ว่าจะเป็นงานกองถ่ายต่างๆไม่ว่างานหนังงานละครมันไม่สามารถทำงานได้เงินที่เก็บไว้มันก็ร่อยหรอไปส่วนงานที่ผมทำด้านอสังหาริมทรัพย์ มันยิ่งหนักเลยฮะคือมีแต่คนเทขายไม่มีคนซื้อซึ่งมันก็เลยเกิดปัญหากับเราก็ไม่กู้หนี้ยืมสินเขา
สุดท้ายพี่ไก่ดำก็ตัดสินใจว่าจะมาหาทางแก้ไขปัญหาทางการเงินด้วยการกู้เงินนะคะ ผ่านออนไลน์
คือตอนแรกนะผมไปกู้ทางสถาบันการเงินหรือธนาคารแล้วแต่วันนี้ว่ากับสถาบันการเงินธนาคารเนี่ยเขาไม่ได้รองรับอาชีพอิสระอย่างเราเราก็เลยไปเริ่มต้นที่เห็นมีโฆษณาเกี่ยวกับแอปเงินกู้ที่บอกว่ากู้ง่ายใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวผมก็เลยลองโหลดเข้ามาคือทำเหมือนกับว่าเรากู้เงินจากสถาบันการเงินจริงๆพอเขาบอกโอเคเงินผ่านแต่เราไม่ได้เงินตามจำนวนที่เราต้องการก็คือสมมติ 5,000 เขาบอกว่าเราได้แค่ 2,000 บาทที่เขาหักไปเขาบอกว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมเราจะได้แค่ 1,300 บาทแต่ตอนนั้นเรามีความจำเป็นต้องใช้เราก็ต้องยอมรับแต่อีก7วันผมจะต้องใช้คืนเขา 2,000 พร้อมดอกเบี้ย
ตอนนั้นพอครบ 7 วันแล้วพี่ไก่ดำทำยังไงคะ
ผมก็ กดอีกแอป ทำทุกอย่างกู้ 5,000 ให้ผมแค่ 2,000 แต่เงินจริงๆได้ 1,300 ซึ่งมันยังไม่พอผมก็ต้องไปกู้อีก1แอปตอนนั้นนะครับใช้ระยะเวลาแค่2เดือนโดนเข้าไปเกือบ40กว่าแอปนิดๆ 178,000 บาทผมก็โปะนู่นหยิบนี่จนผมสามารถเคลียร์ไปได้ 70,000 กว่าบาทยังเหลืออยู่ประมาณ 100,000 แต่คราวนี้มันตันแล้วครับเขาเริ่มมีเจ้าที่โทรทวงพอเราไม่รับสายเขาก็โทรจิกเราทุกๆครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเขาก็จะโทรหาคนข้างเคียงเรา เราก็งงเอ๊ะทำไมได้ก็คือครั้งแรกก่อนที่เราจะเข้าเราไปอนุญาตให้เขาเข้าถึงอุปกรณ์มือต่างๆในมือถือเราแล้วเขาก็ประจานเราหมดเลยแล้วก็ด่าคนนั้นด้วยบอกว่าเราเนี่ยเอาเบอร์ของเขาไปค้ำประกันวงเงินกู้ผมเครียดถึงขนาดว่าถ้าผมไม่อยู่ทุกอย่างจบไหมจนลูกสาวเห็นเราเครียดไงเขาก็เลยแบบว่าลง search ก็มีคนแนะนำมาครับว่า ลงเข้าที่นี้สิมันเป็นกรุ๊ปไลน์
เขาให้คำแนะนำอย่างไรบ้างอะคะ
เขาก็ให้เราเก็บหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเสร็จแล้วเอาใบแจ้งความนั้นน่ะส่งให้กับคนที่เรารู้จักให้เขาดูแล้วก็อธิบายเขาฟัง
แล้วที่สุดแล้วเนี่ยเคลียร์กันไปได้อย่างไรอะคะ
มีผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ให้การหยิบยืมมาก้อนหนึ่งเพื่อไปปิดบางส่วนบอกเลยนะคะมีน้อยใช้น้อยมีมากต้องรู้จักแบ่ง
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะกู้เงินบนแอปออนไลน์ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไก่ดำมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
จะทราบได้อย่างไรครับ ว่าแอปนั้นเป็นแอปเงินกู้ปลอมครับ
ในปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลมีความก้าวหน้าไปมากนะครับ ก็ทำให้ช่องทางในการขอเงินกู้เนี่ยหลากหลายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์ SMS โซเชียลมีเดียหรือแอปพลิเคชัน หากไม่ระวังเนี่ยก็อาจทำให้เราตกเป็นเหยื่อภัยทางการเงินได้ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแอปเงินกู้ปลอมที่หลอกให้เราโอนเงินไปก่อน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยสุดท้ายไม่ได้เงินกู้จริง ถ้าหากเราหลงเชื่อแล้วก็ไปกดลิงก์เขาก็ขอข้อมูลส่วนตัวเราไป หลอกให้เราทำสัญญาเงินกู้ ขอเอกสารต่างๆ ก็จะเริ่มโน้มน้าวให้เราโอนเป็นค่าดำเนินการต่างๆ หากเหยื่อเริ่มรู้ทันก็จะถูกบล็อก แล้วก็ไม่สามารถติดต่อมิจฉาชีพได้อีกเลยทีนี้ที่2นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันเหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะได้รับเงินกู้จริง แต่ดอกเบี้ยที่คิดแพงมหาโหดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แล้วก็ได้รับเงินกู้ไม่เต็มจำนวน แล้วถึงวันที่เราจ่ายไม่ไหวเนี่ยหากตอนที่เรากดลิงก์สมัครไปเนี่ยเราอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลได้เนี่ยก็จะถูกทวงถามคุกคาม แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้มาประจานให้เราอับอาย ดังนั้นก่อนจะกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่าเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อเนี่ยที่ได้รับอนุญาตจริง ๆ หรือเปล่า โดยนำชื่อแอปกับชื่อผู้ให้บริการทางการเงินไปเทียบจากเว็บไซต์แบงก์ชาตินะครับในหัวข้อเช็คแอปเงินกู้2นะครับควรต้องเช็คให้ชัวร์นะครับว่าเบอร์โทรศัพท์และลิงก์ที่ให้มาเนี่ยเป็นของจริง เราควรต้องตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์เว็บไซต์ให้ถูกต้อง ยังไงก็ตามนะฮะหากเราเนี่ยหลงเชื่อไปละโดยโอนเงินไปให้กับมิจฉาชีพแล้วเนี่ยก็ขอแนะนำว่าให้เราเนี่ยรีบรวบรวมเอกสาร แล้วก็นำไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับ หรือให้ติดต่อที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เบอร์โทร 1599 นะครับ ถึงแม้ว่าทางการจะเร่งปราบปรามแอปเงินกู้ปลอมนะครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเราเองเนี่ยควรจะต้องมีการติดตามข่าวสารการเตือนภัยสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพ หากไม่แน่ใจเนี่ยก็ควรจะสอบถามข้อมูลจากหน่วยงานทางการที่เกี่ยวข้องก่อน ก็จะช่วยให้เราเนี่ยใช้บริการทางการเงินออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าออกไปเที่ยวให้หายคิดถึงกันค่ะ
หนทางพารวย